Deep in the shadows, I know it's hard.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะป้าเหมียวจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง สาวสาวสายฝอนะคะ คือว่าก่อนที่ป้าเหมียวจะมาพูดนี้นะคะ คือป้าเหมียวได้เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์เนาะนะ หนังสือพิมพ์นะคะ ข่าวหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็มีเพื่อนส่งมาให้ดูใน Facebook ด้วยค่ะ ข่าวหนังสือพิมพ์ของ Daily News ที่ประเทศอังกฤษนะคะ เกี่ยวกับ สาวไทยเสียชีวิตในลอนดอนนะคะเนาะ คือ อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนที่คิดอยากจะมีสามีฝรั่งนะคะ อยากจะให้ ดูให้ดี คิดไตร่ตรองให้ดี ว่าอยากจะมาอยู่เมืองนอก แต่เราก็ต้องศึกษาให้ดีๆ ก่อนนะคะ เพราะว่ามันเกิดเหตุที่ว่าสาวไทย คนนี้ ได้มาเสียชีวิต ที่ต่างประเทศที่ประเทศอังกฤษนะคะ ที่ลอนดอน และป้าเหมียว อยากจะบอกเพื่อนๆสายฝอนะคะ ที่อยากจะมีสามีฝรั่งนะคะ ให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ และก็ไม่อยากจะให้คนไทย ต้องมาจบชีวิต อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ คือ สงสารพ่อแม่พี่น้องสงสารครอบครัวญาติๆนะคะ เพราะว่าเรามาอยู่ต่างประเทศแล้ว เขาไม่รู้กับเราว่าเรามาอยู่แบบสุขสบาย หรือมาอยู่แบบทุกข์หรือมาอยู่แบบ นู่นนี่นั่นนะคะ คือป้าเหมียวอยากให้เป็นแบบรายสุดท้ายที่ ได้เสียชีวิต ที่ต่างประเทศนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ที่สาวไทยคนนี้ที่ ก่อนอื่นป้าเหมียวก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ของน้องเขาด้วยนะคะ คือน้องอาจจะไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นยังไง หรือ อะไร หลายๆอย่างนะคะนะ แล้วผู้ชายคนนี้ก็ไม่ใช่คนที่ประเทศอังกฤษนะคะ เป็นประเทศอื่นนะคะป้าเหมียวไม่ขอเอ่ยชื่อประเทศนะคะ เป็นประเทศอื่นและเขาก็มีครอบครัวอยู่แล้ว มี ภรรยามีลูกอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาได้ไปเที่ยว ที่เมืองไทยอาจจะไปเจอกันที่เมืองไทยหรือว่าอาจติดต่อกันในแชทหาคู่หรืออะไรประมาณนั้น อันนี้ป้าเหมียวก็ไม่ทราบได้นะคะ ป้าเหมียวอยากจะให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆสาวๆทุกๆคนที่อยู่เมืองไทย อยากจะมีสามีฝรั่งนะคะ อยากให้ดูและคิดไตร่ตรองให้ดีนะคะ ส่วนคนที่ เจอ คู่ที่ดี นั่นก็คือดีนะคะ นั่นก็คือดีสำหรับเขา แต่ส่วนคนที่กำลังจะ หา สามีฝรั่ง หรือแฟนฝรั่งที่พูดคุยกัน แล้วจะมาอยู่ต่างประเทศด้วยกันเนี่ยนะคะ ป้าเหมียวอยากให้มาแบบว่า ศึกษากันให้ดีก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบประมาณแบบเดือนสองเดือนแล้วตกลงแต่งงาน แล้วก็ตามเขามาอยู่ประเทศนอก หรือประเทศไหนก็แล้วแต่นะคะ เราต้องดูให้ดีก่อนค่ะ อันนี้ป้าเหมียวก็ขอแสดงความเสียใจจริงๆด้วยนะคะ ป้าเหมียวก็จะไม่ขอเอ่ยชื่อน้อง นะคะ คือแบบว่า สงสารครอบครัวสงสารแม่เขาด้วยที่ว่าแม่ก็แก่แล้ว แล้วก็ยังไม่รู้ว่าลูกสาวเสียชีวิต ประมาณนั้นนะคะ คือแบบน่าสงสารนะ ป้าเหมียวก็เลยอยากจะมาพูด ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนได้ รู้ ว่าการที่มีสามีฝรั่งเนี่ยนะคะ ถ้าเจอคนดีมันก็ดีนะคะ แต่ถ้าเจอคนไม่ดีเนี่ย มันมีแบบ หลายร้อยอย่างอะหลายร้อยแบบ ป้าเหมียวพูดไม่รู้ว่าจะพูดจะยกตัวอย่างมายังไงดีนะคะ แต่สรุปแล้ว อยากให้เพื่อนๆดูให้ดีนะคะ ศึกษากันให้ดี ศึกษากันให้นาน ศึกษากันให้นานๆก่อนนะคะ ถ้าเป็นไปได้ศึกษากันให้เป็นปีไปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะตกลงแต่งงาน แล้วจะย้ายมาอยู่กับเขานะคะ สาวคนนี้นะคะ ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ อันนี้ป้าเหมียวก็ไม่ทราบนะคะ ว่าเขา รู้จักกันยังไง อยู่ด้วยกันนานหรือยัง หรือย้ายมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษได้นานหรือยัง อันนี้ป้าเหมียวก็ไม่ทราบได้นะคะ เพราะว่าข่าวที่นี่เขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดมากมาย เพียงแต่ว่า บอกแค่ว่าชื่อ นามสกุลอายุ ประเทศ แล้วก็สาเหตุการตายตายด้วยอะไรนะคะ อันนี้คือ น้องเขาโดนบีบคอค่ะ โดนบีบคอ แล้วก็ศีรษะก็จะมี รอยแบบ เหมือนแบบ อาจจะต่อสู้กันหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะป้าเหมียวอยากจะ มาพูดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสายฝอ ให้ได้รับรู้ว่าการที่มาอยู่เมืองนอกกับสามีฝรั่ง ที่เราเพิ่งรู้จักกัน แล้วมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันมีอะไรที่แบบ หลายอย่างอะค่ะเพื่อนๆค่ะ เราต้องศึกษาให้ดีนะคะศึกษาให้เป็นปีนะคะ เพื่อนๆ ถ้าอยากจะมีจริงๆอะศึกษาให้เป็นปี อย่างของป้าเหมียวนี่ป้าเหมียวก็เป็นปีนะคะกว่าป้าเหมียวจะได้ ย้ายมาอยู่กับสามีนะคะเนาะ เราต้องศึกษาให้ดีดูกันให้รู้ดูกันให้ลึก แล้วเขาจะต้องเปิดเผย ตัวตนเขาด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะเปิดเผยตัวตนเปิดเผยครอบครัวให้เรารู้จักกับครอบครัวเขาให้รู้จักกับพ่อแม่ญาติพี่น้องถ้าเขามีลูกหรือมีภรรยาอดีตภรรยาหรืออะไรประมาณนั้น เขาต้องบอกเรานะคะเขาต้องบอกเราทุกอย่าง เขาต้องบอกเราทุกอย่างแล้ว เราก็ต้องศึกษาเขาด้วยว่า จิตใจเขาเป็นแบบไหน แล้วครอบครัวเขาเป็นยังไง นะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆต้องคิดและไต่ตรองให้ดีนะคะป้าเหมียวไม่อยากให้มี คนไทย ที่จะต้องมาจบชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ อันนี้มันคือแบบ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าและก็ น่าสลดใจอ่ะเพราะว่าป้าเหมียวก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะป้าเหมียวก็ไม่อยากให้เหตุการณ์ แบบนี้เกิดขึ้นและป้าเหมียวก็เคยมีเพื่อนอยู่ไม่ใช่เพื่อนอ่ะเป็นแบบว่า น้องที่ป้าเหมียวรู้จักคนหนึ่งนะคะที่อยู่ประเทศไทยนะคะ เขาแค่มาเที่ยว กับแฟนแต่ไม่ใช่ประเทศอังกฤษนะคะที่ประเทศอื่นค่ะ ไปเที่ยวกับแฟนโดยที่เขาไปรู้จักกันที่ น้องเอาพูดง่ายๆเลยนะคะน้องเขาทำงาน อยู่ที่บาร์แห่งหนึ่ง ที่พัทยานะคะ น้องเขา ไปเที่ยว ประเทศนอกกับแฟนคือแฟนไปเที่ยวเมืองไทยแล้วแฟนก็เดินเรื่องพาน้องไปเที่ยว ที่ประเทศของเขา แล้วก่อนที่น้องจะกลับ น้องไปประมาณ6 เดือน ก่อนที่น้องเขาจะกลับอีกแค่3 วันค่ะ ก่อนที่น้องจะเดินทางกลับประเทศไทย หลังจาก holiday 6 เดือนนะคะ 3 วันค่ะเพื่อนๆค่ะน้องเสียชีวิต ที่ประเทศนั้น อันนี้คือ พี่เหมียวรู้จักเขาโดยส่วนตัว เพราะเขาเป็น ลูกน้องของเพื่อน ป้าเหมียวเองเพราะเพื่อนป้าเหมียวเปิดบาร์นะคะเนาะ แล้วก็เขาจะเป็นลูกน้องของเพื่อนป้าเหมียว อันนี้ก็หนึ่งชีวิตที่ต้องมาจบชีวิต ที่ต่างประเทศเหมือนกันค่ะป้าเหมียวก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับคนไทย ผู้หญิงไทยหลายๆคนนะคะ ก่อนอื่นก็ ป้าเหมียวอยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนที่คิดอยากจะมีสามีฝรั่ง เดินสายฝอเราต้องคิด และทบทวนให้ดีว่า ผู้ชายคนนี้ เขาเปิดเผยตัวตนครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เรารู้ โดยที่ เขาไม่ปิดบังเรา นะคะ นั่นคือดีที่สุดนะคะ คือเขาจะต้องเปิดเผยตัวตนเรา และก็ตัวตนเขา เราต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มัน แน่แท้ซะก่อนก่อนที่เราจะตกลง มาเป็นคู่ชีวิตกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก่อนที่เราจะมา เป็นคู่ชีวิตกัน เราต้องศึกษาเรียนรู้กันให้มาก เพราะว่าคนต่างประเทศฝรั่งนะคะเพื่อนๆค่ะพี่ ป้าเหมียวจะบอกไว้เลยว่าฝรั่ง แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดี มันอยู่ที่ว่าเราจะเจอคนดีหรือเราจะเจอคนไม่ดีนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ ป้าเหมียวก็อยากให้ศึกษากันดีๆจริงๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ มาอยู่เมืองนอก เพื่อที่จะได้มาทำงานทำการ หาเงิน เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้โดยที่เราไม่ต้องงอมืองอเท้าขอเงินจากสามีฝรั่งนะคะป้าเหมียวก็อยากให้มานะคะแต่อยากให้ศึกษากันให้ดีๆ เพราะว่าป้าเหมียวเห็นแบบ น้องคนนี้นะน่าสงสารมากเลยอะ ป้าเหมียวน่าสงสารและนะป้าเหมียวก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องเขาด้วยนะคะ คือป้าเหมียวคิดอยากจะทำคลิปนี้ออกมาให้เพื่อนๆดูและอยากจะเอารูปมาโชว์ให้เพื่อนๆดูแต่มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าญาติเขา ได้รับรู้แล้วนะครับเพื่อนๆค่ะญาติเขาได้รับรู้แล้วว่าเขาเสียชีวิตแต่ทางแม่เขายังไม่ทันได้รู้ว่าลูกสาวได้เสียชีวิต อยู่ที่ประเทศนอก อันนี้ป้าเหมียวก็เลย ไม่สามารถที่จะเอารูปเขาขึ้นมาโชว์ได้นะคะ ป้าเหมียวก็เลยอยากจะ มาทำคลิปพูด ให้เป็นอุทาหรณ์ สำหรับ สาวๆสายฝอที่คิดอยากจะมีสามีฝรั่งกันทุกๆคนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ากรณีนี้ ป้าเหมียวก็ไม่แน่และก็ไม่รู้แน่ชัดว่า เขารู้จักกันมานานหรือยัง แต่ในข่าวบอกว่าเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ที่ลอนดอน เมื่อ2 เดือนหรือเดือนหนึ่งที่แล้วเนี่ยค่ะ ป้าเหมียวคิดเอาเองนะคะเขาคงอาจจะ ผู้ชายนะคะ ฝรั่งคนนี้อาจจะ พาเขามาฮอลิเดย์หรืออะไร อันนั้นก็เป็นได้นะคะเพื่อนๆค่ะ พอเขาพาผู้หญิงคนนี้ย้ายมาอยู่ที่ลอนดอน แต่ตัวเขาไม่ได้อยู่กับผู้หญิงคนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเขาพาผู้หญิงคนนี้มาที่ลอนดอน คือมาเช่าแฟลตอยู่แล้วเขาก็อยู่แฟลตด้วยกัน เสร็จแล้วผู้ชายคนนี้ก็กลับไปประเทศเขา ซึ่งเขากลับไปหาลูกหาเมียเขาที่ประเทศเขาแล้วปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้อยู่คนเดียว อันนี้คือมันเป็นอะไรที่อันตรายมากนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าบ้านเมืองของประเทศนี้ โดยเฉพาะลอนดอนเนี่ย เป็นเมืองที่อันตรายนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นเมืองที่อันตรายอันตรายยังไง คือเราไม่รู้จักทางเราพูดภาษาไม่ได้ ใช่ไหมคะ แล้วอีกหนึ่งอย่าง ถ้าเรามาในนามนักท่องเที่ยวเราทำงานไม่ได้เราไม่มีเงินใช้ แล้วเราจะทำยังไงคะเพื่อนๆและอีกอย่าง บ้านหรือแฟลตที่เขาเช่าไว้ให้เราอยู่ถ้าอย่างสมมุติว่าเขาเช่าให้เพื่อนๆอยู่แค่ เขาจ่ายค่าเช่าไป2 เดือนอย่างเงี้ย แล้วเราก็อยู่อย่าง2 เดือน โดยที่เขาทิ้งเงินไว้ให้ประมาณหนึ่งให้เราไว้อยู่ไว้กิน พอหมด2 เดือนไปเขายังไม่กลับมาแล้วเพื่อนๆจะอยู่ยังไง เพื่อนเพื่อนต้องคิดก่อนนะคะ คิดและไตร่ตรองให้ดีนะคะ อันนี้คือป้าเหมียวมาให้ข้อคิด ว่า ถ้าเราไปแบบนี้แล้วเราจะอยู่ยังไง ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นคนประเทศนี้จริงๆมันก็โอเค ใช่ไหมคะถ้าเป็นคนประเทศอังกฤษจริงๆนี่มันก็ดีไป แต่ถ้าว่าไม่ใช่คนประเทศอังกฤษเป็นคนประเทศอื่นแล้วไปแต่งงานกับคุณแล้วพาคุณมาอยู่ประเทศอังกฤษ เหมือนน้องคนนี้ อันนี้ มันอันตรายค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วประเทศที่ผู้ชายคนนี้ไปแต่งงานกับผู้หญิงไทยมานะคะ ผู้ชายคนนี้อยู่ที่ประเทศอันตรายด้วยค่ะ เพื่อนๆ แต่ป้าเหมียวไม่อยากจะขอเอ่ยชื่อประเทศเขานะคะ นี่แหละค่ะป้าเหมียวอยากจะมา พูดอยากจะมา ให้ข้อคิดเพื่อนๆสายฝอให้คิดและไตร่ตรองให้ดี ก่อนที่เราจะศึกษาจิตใจกัน ก่อนที่เราจะแต่งงานและย้ายมาอยู่กับเขา เราต้องศึกษา จิตใจกัน ให้รู้ถ่องแท้ให้รู้ถึงครอบครัวเขา หนึ่งเขามีลูกหรือยัง เขามีภรรยาหรือยัง ถ้าเขามีภรรยาแล้ว เขาเลิกกันหรือยัง ถึงมีลูกติดก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ แต่ถ้าว่าเขามีภรรยาอยู่แล้ว แล้วเขาจะเอาเรามาเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะที่เขาจะมาอยู่กับเรา เขาก็ต้องอยู่กับภรรยาของเขา แล้วถ้าภรรยาของเขารู้ว่า เขามีเราด้วยเนี่ย อะไรมันจะเกิดขึ้นคะเพื่อนๆคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ใช่ประเทศของเรานะคะ เพื่อนๆต้องคิดด้วยนะคะ ป้าเหมียวเข้าใจว่าเพื่อนๆอยากจะ ได้ฝรั่งเป็นสามี แต่ป้าเหมียวอยากจะให้ เพื่อนๆ คิดก่อนนะคะ คิดก่อน เราสามารถมีได้ คิดได้ว่าเราอยากได้สามีฝรั่ง เราคิดได้ แต่เราต้องคิดด้วยว่าผู้ชายคนนี้โอเคกับเราไหม โอเคกับครอบครัวเราไหม รู้จักกับครอบครัวเราไหม แล้วเรารู้จักกับครอบครัวเขาหรือเปล่า แล้วเราเนี่ยรู้จักกับครอบครัวเขาหรือเปล่า เขาต้องแนะนำเราให้รู้จักกับครอบครัวเขา อย่างเช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาแต่ละคนนะคะ เราจะต้องรู้จักเขาก่อนที่เราจะแต่งงาน ตกลงแต่งงานกับเขานะคะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้มันก็เป็นอีก ข้อคิดและแง่มุมหนึ่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราต้องศึกษากันให้ดีที่สุด ก่อนที่เราจะตกลงแต่งงานกับเขา แล้วย้ายตามเขามาอยู่ ประเทศนั้นๆนะคะ ป้าเหมียวก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ อยากจะมา บอกเพื่อนๆมาให้ แง่คิดมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากให้เพื่อนๆคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะมีสามีฝรั่ง อะไรประมาณนั้นนะคะป้าเหมียวก็เป็นคนที่แบบว่าพูดแบบเลิศหรูไม่เป็นนะคะป้าเหมียวก็จะได้แค่นี้ แต่ถ้าว่า เพื่อนคนไหนที่ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ป้าเหมียวด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าเหมียวก็ จะขอพูดไว้แค่นี้นะคะป้าเหมียวก็จะ เป็นหัวข้อแบบว่า อุทาหรณ์เตือนใจสาวสาวสายฝอนะคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะคิดให้ดีก่อนนะคะก่อนที่เราจะตกลงแต่งงานกับเขาเราต้องศึกษาจิตใจกันให้ดีเราต้องเรียนรู้กันให้ดี ว่าเขาเป็นคนยังไง เขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือยัง หรือว่าเขาเลิกกันแล้ว เขาแนะนำเราให้รู้จักกับพ่อแม่เขาหรือเปล่า ให้รู้จักกับครอบครัวของเขาหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสำคัญนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ใช่ อยู่ๆปุ๊บโอ้ยเห็นฝรั่ง อยากได้ฝรั่งอย่างโน้นอย่างนี้แต่ตัวเองยังไม่รู้ชะตาชีวิตของตัวเองเลยว่า ได้ฝรั่งแล้วมาอยู่กับเขาแล้วชีวิตคุณจะเป็นยังไง ป้าเหมียวอยากจะแนะนำอีกหนึ่งข้อคือว่า หนึ่ง พอเรารู้จักการศึกษาจิตใจกันหรืออะไรก็แล้วแต่นู่นนี่นั่น เสร็จสรรพโอเคเราตกลงเป็นแฟนกันแล้ว ตกลงที่จะแต่งงานกันแล้ว ป้าเหมียวอยากจะให้เพื่อนๆ บิน ไปประเทศ ของแฟน ตัวเอง บินไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะบินไป holiday ก่อนนะคะบินไปเที่ยวก่อนว่าเราสามารถอยู่ได้ไหม แล้วเขาพาเราไปเจอครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องเขา หรือเปล่า นะคะ เราต้องทำอย่างนั้นก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เราต้องมาดูก่อนว่าเราสามารถที่จะอยู่กับเขาได้ไหมที่ประเทศนอกชีวิตการเป็นอยู่ของเขากับชีวิตการเป็นอยู่ของเราที่จะอยู่กับเขาเนี่ยเราจะอยู่ได้ไหมนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆต้องบินมาก่อนนะคะบินมาทดลองดูก่อน แต่ถ้าเพื่อนๆไม่บินมาทดลองดูก่อนอยู่ๆเพื่อนๆก็ตกลงแต่งงาน โดยที่เพื่อนๆยังไม่รู้เลยว่าครอบครัวเขาเป็นยังไง <coughs> พ่อแม่พี่น้องก็เป็นยังไง แล้วเราบินมาเลย มาอยู่กับเขาเลย แล้วถ้าพ่อแม่พี่น้องเขาไม่ต้อนรับเรา เราจะอยู่ได้ไหม อันนี้ป้าเหมียวให้ข้อคิดนะคะ เราจะอยู่ได้ไหม แล้วเขาสามารถที่จะเลี้ยงเราได้ไหม นะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆเอา ข้อคิดที่ป้าเหมียวพูดในวันนี้นะคะ ไปคิดดูนะคะ ไปคิดดูถ้าเพื่อนๆคนไหน เจอแล้ว ย้ายมาอยู่แล้วดี เจอคนดีมันก็ดีนะคะ แต่ถ้าเราเจอคนไม่ดี ถึงชีวิตได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้คือป้าเหมียวอยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับ น้องคนที่เสียชีวิตในลอนดอนนะคะเนาะอยากให้เพื่อนๆคิดไตร่ตรองให้ดีนะคะ นี่คือป้าเหมียวอยาก ที่จะมาพูดนะคะเนาะปกติป้าเหมียวจะไม่ชอบมาทำคลิปพูดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบ ป้าเหมียวก็จะหาเรื่องมาพูดเรื่อยๆนะคะ ป้าเหมียวอาจจะมาพูดเรื่องตัวเองก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะเพื่อนๆคะโอเคค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวไปสักเล็กน้อยนะคะป้าเหมียวก็ขอโทษขออภัย แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลาเข้ามา ฟัง สิ่งที่ป้าเหมียวพูดไปในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่ยังเข้ามาให้ป้าเหมียวเสมอมานะคะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนนะคะ อย่าลืมนะคะ สาวๆสายฝอทั้งหลาย คิดไตร่ตรองให้ดีนะคะ คิดซะก่อนนะคะเพื่อนๆคะ อย่าใช้อารมณ์ที่ว่าเราอยากจะได้และอยากจะได้ มันไม่ดี อาจจะถึงชีวิตได้นะคะเพื่อนๆ คิดก่อนนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ป้าเหมียวก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ